สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 22 แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจคำว่า 되 กันค่ะ คำว่า 되 หรือว่ารูปพื้นฐานก็คือ 되다เนี่ย เป็นคำกริยานะคะ มีหลายความหมายค่ะ แปลว่าเป็น กลายเป็น หรือว่าเปลี่ยนเป็นก็ได้ แล้วก็ยังแปลว่าสำเร็จหรือว่าเรียบร้อยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเคยสังเกตกันไหมคะว่าคำว่า 되 เนี่ย บางครั้งก็เขียนว่า 되 แบบนี้ หรือบางครั้งก็เขียนว่า 돼 แบบนี้ แล้วตกลงมันต้องเขียนว่ายังไงกันแน่ วันนี้เรามาดูกันค่ะ ลองดู2ประโยคนี้ดูนะคะ 나는 의사가 되고 싶다. 나는 의사가 되고 싶다. ฉันอยากเป็นหมอ ประโยคไหนเขียนถูกตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบที่ถูกนะคะก็คือประโยคแรกค่ะ ต้องเขียนแบบนี้นะคะ 나는 의사가 되고 싶다. ถ้าใครตอบถูกเนี่ย ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครตอบผิดหรือว่าอาจจะตอบถูกแบบงงๆ ตอบถูกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงว่าทำไมถึงถูก ขอให้ดูเถอะค่ะ แล้วจะเข้าใจว่าเมื่อไหร่เราจะต้องใช้ 되 แล้วเมื่อไหร่เราจะต้องใช้ 돼 นะคะ หลักการง่ายมากเลยค่ะ มีวิธีการสังเกตแบบนี้นะคะ เราต้องดูก่อนค่ะว่าคำว่า 되 ของเราเนี่ยถูกนำไปใช้กับไวยากรณ์ตัวไหน ถ้าเป็นไวยากรณ์ที่ขึ้นต้นด้วยอทั้งหลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อโย อสโย อซอ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้คำว่า 되 เนี่ยต้องตามด้วยอใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น 되อ 되อ นึกออกไหมคะ ซึ่งคนเกาหลีเนี่ยเขาก็จะย่อให้มันกลายเป็น 되 นั่นเองค่ะ นึกออกไหมคะ หรือใครจะสะดวกที่จะไม่ย่อนะคะ อยากจะเขียนเต็มๆ หรือว่าพูดเต็มๆว่า 되อ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ผิดอะไร เราลองไปดูตัวอย่างการใช้ไวยากรณ์ในกลุ่มนี้กันดูนะคะ เริ่มจากคู่แรกนะคะ 안 되กับ 안 돼 안 돼กับ 안 돼 นะคะ อันไหนถูกรู้ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็ต้องเป็น 안 돼 ตัวนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะอย่างที่เราเคยบอกว่าเวลาเราพูดภาษาเกาหลีเนี่ยคำกริยาเขาจะต้องเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะพูดเป็นคำธรรมดาหรือว่าคำสุภาพก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 먹다 먹다 ที่แปลว่ากิน ถ้าเป็นคำสุภาพเราก็จะต้องเปลี่ยนรูปเป็น 먹어요 먹어요 ใช่ไหมคะ มาจาก 먹다 ตามด้วย 어요 กลายเป็น 먹어요 ถ้าเป็นคำธรรมดานะคะ ก็จะต้องเป็น 먹다 ตามด้วยอนะคะ ก็จะกลายเป็น 먹어 먹어 กลับมาดูคำว่า 안 돼 ของเราค่ะ 안 돼 ของเราก็เป็นคำกริยาถูกไหมคะ ก็ต้องตามด้วยอหรืออโยเช่นเดียวกันค่ะ กลายเป็น 안 돼요 안 돼요 ซึ่งก็จะย่อเหลือ 안 돼 안 돼 แต่ถ้าจะให้เป็นคำสุภาพก็จะกลายเป็น 안 돼 ตามด้วยอโยกลายเป็น 안 돼요 안 돼요 นั่นเองค่ะทีนี้มาดูคู่ที่2นะคะ ระหว่าง 됐다 กับ 됐다 อันไหนถูกเอ่ย ก็จะต้องเป็น 됐다 ถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าที่มาของมันก็มาจาก 되다 ตามด้วย 었다 นะคะ ก็กลายเป็น 되었다 ย่อเหลือ 됐다 แบบนั้นนั่นเองค่ะหรือถ้าจะทำให้เป็นคำสุภาพก็จะเป็น 되다 ตามด้วย 었어요 ถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็น 되었어요 ย่อเหลือ 됐어요 แบบนี้นะคะคู่ที่3นะคะ 해야 돼 กับ 해야 돼 해야 돼 กับ 해야 돼 อันไหนถูกคะ ก็ต้องเป็น 해야 돼 ถูกไหมคะ เหตุผลเดียวกับ2ข้อแรกค่ะ ก็คือ 해야 돼 ตามด้วย 어 กลายเป็น 해야 돼요 ย่อเหลือ 해야 돼 นะคะ ถ้าจะทำให้เป็นคำสุภาพก็คือ 해야 돼 บวกกับ 어요 กลายเป็น 해야 되어요 หรือว่า 해야 돼요 นั่นเองค่ะสำหรับการเปลี่ยนรูปจาก 되다 เป็น 돼 หรือว่า 돼요 ก็มีแค่นี้เองค่ะทีนี้เรามาดูไวยากรณ์อื่นๆที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยอกันค่ะ ถ้าคำว่า 되다 ของเราเนี่ยถูกนำไปใช้กับไวยากรณ์อื่นๆที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยอนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรูปคำว่า 돼 ให้วุ่นวายค่ะ ให้คงไว้เหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 되다 ตามด้วยไวยากรณ์โกชิปตะนะคะ ก็จะกลายเป็น 되고 싶다 จำได้ไหมคะ ในประโยคแรกที่เราพูดถึงเมื่อตอนต้นคลิป 나는 의사가 되고 싶다 ต้องเขียนแบบนี้นะคะ 되ไม่ได้เปลี่ยนรูป หรือว่า 되다 ตามด้วยไวยากรณ์ 지만 ก็จะกลายเป็น 되지만 되지만 แบบนี้นะคะ 되다 ตามด้วยไวยากรณ์ 자마자 นะคะ ก็จะกลายเป็น 되자마자 หรือ 되다 ตามด้วยไวยากรณ์ 니까 นะคะ ก็จะกลายเป็น 되니까 되니까 แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนรูป เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ หลักการไม่ได้ยากเลยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ มีเกร็ดความรู้ที่อยากจะบอกต่อก็คือ เวลาที่คนเกาหลีเขาพูดเนี่ย เขาจะแยกไม่ค่อยออกค่ะ ระหว่างคำว่า 되กับคำว่า 돼 เพราะว่ามันออกเสียงใกล้เคียงกันมาก เวลาพูดเนี่ย เพื่อให้แน่ใจว่ากำลังพูดถึง 되ตัวไหนนะคะ เขาจะพูดแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็น 되ธรรมดาที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปนะคะ เขาจะพูดว่า그냥 돼 그냥 돼 ก็คือแปลว่า 돼ธรรมดานั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็น 되 되ที่เป็น 돼บวกอนะคะ เขาจะพูดว่า 돼지 돼ค่ะ 돼지 돼 เพราะอะไร เพราะว่าคำว่า 돼지ที่แปลว่าหมูใช้ 돼ตัวนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำว่า 되แล้วก็คำว่า 돼 ต่อไปเราก็จะสามารถเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ อย่าสับสนอีกนะคะ ถ้ายังสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ